สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูนะคะผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาถึง 14 มกราแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ไทยนะคะคุณสะดวกดูแบบตะวันตกลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ดูได้หมดเลยค่ะ เลือกที่ตรงกับคุณไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะอาจจะตรงกับใครหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ นี่คือคลิปดูดวงเกือบส่วนตัวของคนที่เป็นมือที่3นะคะก็เรียกร้องกันมาเนาะก็พยายามทำให้แล้วกันนะประจำเดือนมกราคม 2564 นะคะเป็นแค่ดวงโดยรวมเนาะอย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นจนกว่าคุณจะได้ดูดวงส่วนตัว อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาเลยค่ะพลอยทิ้ง ID Line ไว้แล้ว ราคาค่าครู 30 นาที 299 บาท 45 นาที 500 บาทนะคะ แล้วใครที่อยากเรียนอ่านไพ่แอดไลน์มาได้เลยค่ะพลอยทิ้ง ID Line ไว้แล้ว สอนแบบออนไลน์ไม่ต้องเดินทางมานะคะ ใครใจร้อนเลื่อนคลิปเอาเนาะนะคะพลอยขอเวลาเปิดไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ฝากเป็นกำลังใจกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ นี่เป็นดวงเกือบส่วนตัวเลยนะคะเป็นเรื่องราวของคุณนะคะอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้เนาะอย่าไปซีเรียสนะคะ เปิดไพ่จะครบแล้วไพ่พลังงานหลักพลังงานตัวตนของคุณได้ไพ่ The High Priestess เลย The High Priestess เป็นพลังงานของกิ๊กกักนะคนที่เป็นมือที่3จริงๆนะไพ่ The High Priestess นะคะเป็นตัวนี้เลย ชาวราศีมีนเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะแล้วก็มี The Emperor อาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีเมษชาวต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยไพ่ The Emperor ก็ขึ้นมานะ The Emperor ก็ชาวราศีพฤษภได้เหมือนกันนะคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับเขาเนาะชาวราศีธนู ชาวพฤษภเป็นครูบาอาจารย์ เป็นคนที่อยู่แดนไกลต่างที่ต่างถิ่นต่างชาติได้ด้วย The Emperor ก็เป็นพวกข้าราชการทหารตำรวจมียศมีตำแหน่ง หรือเป็นคนที่มีอีโก้มากๆก็ได้นะคะ เกี่ยวข้องด้วยนะคะ โอเคค่ะ เป็นใครก็ได้เนาะไม่ต้องซีเรียสนะไพ่พลังงานหลักพลังงานตัวตนของคุณได้ไพ่ The High Priestess นะชาวราศีธนู The High Priestess ช่วงนี้ก็พลังงานของ The High Priestess เขาเรียกว่าอะไร เป็นกิ๊ก เป็นกั๊ก เป็นเมียน้อย เป็นคนที่หลบหลบซ่อนๆในความสัมพันธ์ได้ เป็นพลังงานสีเทา และก็เขาเรียกว่าอะไร เป็นคนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงและเชื่อในเรื่องลี้ลับได้ด้วย มีเซนส์มีลางสังหรณ์นะ ช่วงนี้ตัวคุณเองอาจจะเซนส์แม่นลางสังหรณ์แม่นก็ได้ อารมณ์แบบระวังอารมณ์ด้วยนะคะ ทีนี้ไพ่ความคิดนะคุณอยากได้ความรู้สึกที่เป็นเด็กถือถ้วย อยากได้พลังงานของความรู้สึกที่ดีเลยแหละช่วงนี้นะ มีคำว่าครอบครัวเกิดขึ้น พวกคุณอาจจะเกี่ยวข้องกันมานานแล้วเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต อยากที่จะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขา แต่มันก็เป็นมาแล้วแหละนะ พลังงานของมือที่3เข้าไปในความสัมพันธ์นี้ เขาอาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าคุณได้เนาะ เพราะว่ามีเด็กถือถ้วย แล้วก็มี The Fool เข้ามาอยู่ใต้จิตสำนึกของคุณบางครั้ง คุณเองอยากที่จะเติมเต็มให้มันเป็นคำว่าครอบครัว แต่รู้สึกว่าบางครั้งเขายังเป็นอิสระ เขายังคงไม่ให้เราก้าวเข้าไปในลักษณะที่ ล้ำมากเกินไปนะ เขายังไม่พร้อมที่จะ ให้เราก้าวเข้าไปถึงจุดนั้นเลย แล้วคุณเองบางความรู้สึกจิตใต้สำนึกบอกว่าอยากหลุดเหมือนกันเนาะ อดีตที่ผ่านมาเป็นไพ่ของอัศวินถือดาบ8ดาบขึ้นมา ความสัมพันธ์นี้มีการทะเลาะกัน คุณเองหลุดจากสิ่งนี้ไม่ได้ คำพูดหรือการกระทำของเขาค่อนข้างเย็นชา ค่อนข้างรุนแรงนะ มีช่วงหนึ่งที่อาจจะทะเลาะกันได้นะ แล้วก็ณเวลานั้นแหละที่เกิดปัญหาขึ้น คุณเองก็รู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจแล้วมันเปลี่ยนไปเนาะ ไพ่8ดาบคุณหลุดออกจากสิ่งนี้ไม่ได้เลยนะ ยังหาทางออกไม่ได้ เขาเป็น The Emperor The Emperor คือการที่อยู่เฉยๆ เพิกเฉยต่อสิ่งต่างๆทำในความรู้สึกของตัวเอง รู้อะไรผิดชอบชั่วดี รู้อะไร แต่ก็เปลี่ยนตัวเองไม่ได้ เขาไม่ขยับทำอะไรเลย ความสัมพันธ์ดูนิ่งมากนะ The Emperor กับ The High Priestess มันเป็นคนละขั้วเลยนะ คนละขั้วเลย อารมณ์แบบของคุณขึ้นแบบ อยากจะให้มันเปลี่ยนแปลง แต่เขากลับนิ่งเฉยมากๆนะ สถานการณ์ในปัจจุบันอาจจะมีการบล็อกการปิดกั้นกันไปแล้วนะ ทั้งที่คุณหาทางออกไม่ได้ ความรู้สึกของคุณ คุณเองพยายามอยู่ฝ่ายเดียว เขากลับไปโฟกัสที่ครอบครัว เขากลับไปให้ความสำคัญ เพราะว่ามี10ถ้วยขึ้นมานะ ตอนนี้นอนจมกองเลือดเลยเป็น10ดาบเสียใจทุกข์ใจ รู้สึกกับความอึดอัดนี้ค่อนข้างมากจริงๆนะ ชาวราศีธนู ไพ่บอกว่าเขาอาจจะปิดกั้นตัวคุณด้วยกำแพงบางอย่าง หรือไม่ก็บล็อกกันทางโซเชียล บล็อกทางความรู้สึกเลยนะ ดูไพ่3ใบนี้นะคะ ดูไพ่3ใบนี้นะไพ่ของการบล็อกการปิดกั้น แต่ว่ามีคำว่าครอบครัวขึ้นมา เต็มที่เต็มพิกัดเลย แล้วก็มีไพ่10ดาบด้วย คุณนอนจมกองเลือดเสียอกเสียใจนะ ไม่ว่าข้างบนมันเป็นไพ่ของ8ดาบมาด้วยเนาะ จิตใต้สำนึกก็ยังบอกว่าคุณอยากหลุดกับภาวะตอนนี้รู้สึกเครียดมากๆนะ เข้าไปรักเขาเต็มหัวใจซะแล้วนะ เข้าไปรักเขาเต็มหัวใจซะแล้ว The High Priestess เป็นพลังงานสีเทาออกยากด้วยนะ เข้ามามันก็มีความแบบ เขาเรียกว่าอะไร มันมีความรุ่มหลงอะไรบางสิ่งบางอย่าง The High Priestess นะคะ ฉะนั้น พลังงานเนี้ยอยู่กับคุณอีกพักหนึ่ง คุณยังหลุดจากตรงนี้ไม่ได้จริงๆนะ พลังงานใบแรก พลังงานที่สำคัญขึ้นมา มาดูเขากันนะ เขาบุคคลคนนั้นที่เกี่ยวข้องกับคุณนะ เกี่ยวข้องกับคุณ พลังงานหลัก พลังงานสำคัญของเขานะฮะ คน ที่คุณอธิษฐานถึงหรือไพ่อยากบอกก็ได้นะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับคุณไพ่บอกว่าเขามีภาระที่อยู่เบื้องหลังเป็น7ดาบ บางสิ่งบางอย่างตอนนี้เขากำลังปกปิดอะไรซ่อนอะไรไว้เบื้องหลังอาจจะเป็นตัวคุณหรือเขากำลังปกปิดอะไรกับคุณก็ได้ไพ่บอกว่านะเขาก็ค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันนะการกระทำของเขาการเปลี่ยนแปลงอะไรของเขาเป็นไปได้ยากนะมีภาระเบื้องหลังเช่นครอบครัวของเขาลูกของเขาภาระที่เขาต้องแบกรับถ้าจะให้เขาเปลี่ยนแปลงอะไรพลอยมองว่าค่อนข้างยังเป็นไปไม่ค่อยได้นะค่อนข้างที่จะยากอยู่ไพ่ของหนึ่งไม้เกิดขึ้นในความคิดของเขานะเขายังคงต้องถืออยู่ยังคงต้องเขามีเรื่องราวใหม่ๆนะคงต้องยังต้องถืออยู่มีโปรเจกต์ใหม่มีคนใหม่ๆมีเรื่องราวใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเขาอาจจะกำลังโฟกัสที่การงานก็ได้ไพ่ The World เขาบางครั้งบางอย่างที่มันเกิดขึ้น เขาก็อยากเคลียร์นะจิตใต้สำนึกบอกว่า The World คือการเคลียร์พลังงานเพื่อเริ่มต้นใหม่อาจจะเกี่ยวกับคนต่างชาติต่างแดนต่างที่ต่างถิ่นได้ด้วยนะคะไพ่บอกว่า The World การติดต่อกันด้วยโซเชียลจิตใต้สำนึกเขาอะอยากจะเคลียร์กับอะไรสักอย่างหนึ่งอยากจะเคลียร์กับใครสักคนหนึ่งขอขยายหน่อยค่ะ เคลียร์เรื่องรักสามเศร้านี่แหละเพราะว่าขยายออกมาเป็น3ถ้วยนะเขาอยากจะเคลียร์อยากจะเจอกับใครบางคนที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่นได้ด้วยนะคะไพ่บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมาของเขาเขาก็เสียใจนะไม่ว่าอาจจะเป็นเรื่องที่พวกคุณทะเลาะกันก็ได้เรื่องที่พวกคุณมีปัญหากันอยู่ตอนนี้ก็ได้หรือเขาเองก็มีปัญหากับทางบ้านของเขาเหมือนกันนะฉะนั้นไพ่บอกว่ามันมี2อย่างที่อยู่เบื้องหลังเขาที่เขาแบบรู้สึกห่วงและรู้สึกกังวลนะคะมาดูกันว่า ไพ่นะคะ แนวโน้มในช่วงเดือนมกราคม 2564 ของพวกคุณจะเป็นยังไงบ้างนะมกราคมเนาะมีพื้นที่ของตัวเองค่ะ4ดาบเป็นช่วงจังหวะของการพัก การหยุดนิ่งของความสัมพันธ์แต่จะมีการมาง้ออัศวินถือถ้วยจะมีคนเข้ามาจะมีคนมาง้อนะฮะมาขอโอกาสจากคุณมาขยับด้วยความสัมพันธ์แต่ถึงแม้ว่าเขาจะเข้ามาแต่การเปลี่ยนแปลงของเขาในสิ่งที่ The Emperor ขึ้นมาเนาะการเปลี่ยนแปลงในการที่คุณต้องการอะไรจากเขาเป็นไปได้ยากเขาอ่อนมานะเขาจะอ่อนมามาขอโอกาสมาพูดดีกับคุณแต่ถ้าถามว่าจะให้เขาเปลี่ยนในลักษณะที่คุณต้องการอยากให้เขาเป็นแบบนี้แบบนั้นยากหน่อย The Emperor คือยังจะคงเป็นคนที่ดื้อดื้อแล้วก็ ไม่ค่อยแบบอ่อนให้ใครง่ายๆไม่ไหวกับเขาเรียกว่าอะไรไม่อ่อนไหวกับสิ่งที่คุณขออยากทำไหมอาจจะอยากทำนะไพ่ The Magician เกิดขึ้นนะ The Magician คุณจะต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้เองความสัมพันธ์ของพวกคุณมันอาจจะดีขึ้นอยู่ช่วงระยะหนึ่งนะชาวราศีธนูเขาหรือคุณจะมีการแก้ปัญหาบางสิ่งบางอย่างแต่ถามว่า แก้แล้วมันดีขึ้นไหมมันมีการปรับความรู้สึกใส่กันพลอยมองนะว่ามันมีการพูดคุยกันเขาอาจจะพยายามทำดีกับคุณมากขึ้นแต่ถ้าคุณขออะไรในสิ่งที่เขาทำไม่ได้ให้รู้ไว้เลยนะว่าทำไม่ได้จริงๆนะทำไม่ได้จริงๆฉะนั้นลักษณะของความสัมพันธ์นี้มีช่วงจังหวะอาจจะเป็นต้นเดือนที่นิ่งใส่กันแต่ว่ากลางๆเดือนมาแล้วรู้สึก อาจจะเชื่อมไปถึงเดือนกุมภาเนี่ยกลายต้นกุมภาเนี่ยมันจะมีการแก้ไขอะไรบางอย่างแต่ว่าถ้าถามว่าให้เขาเปลี่ยนเลยทั้งหมดเปลี่ยนยังไม่ได้นะคะยังเปลี่ยนไม่ได้แต่ว่าก็จะอ่อนให้คุณมากขึ้นนะแล้วคุณก็จะมีทางออกอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือหาทางออกให้ตัวเองว่าอ๋อสิ่งที่คุณเป็นอยู่คุณก็อาจจะเดินไม่ถูกทางไปบีบบังคับหรืออะไรคุณอาจจะหาทางออกได้ด้วยตัวเองด้วยนะโอเคค่ะมาดูเนาะ มาดูว่าเขาคนนั้นคนที่นะคุณเข้าไปเกี่ยวข้องนะชาวราศีธนูคนที่คุณไปเป็นมือที่3ของเขาเนี่ยนะคุณไปเป็นมือที่3ของเขาเนี่ยนะว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณนึกถึงหน้าเขาเนาะตอนนี้นะเวลานี้เขารู้สึกยังไงกับคุณถ้าพวกคุณหายไปอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างแดนนะชาวราศีสิงห์ขึ้นมาได้ด้วยนะอาจจะไพ่ของความต่างพวกคุณอาจจะมาปรับเขาอยากจะปรับเข้ามาแหละเขาก็รู้ว่าคุณน่ะรักเขาแหละแต่ด้วยความที่เขาเป็นสิงโตเนาะด้วยความที่เป็นสิงโตเขาเองก็มีความดื้ออยู่ในระดับหนึ่งความเป็นเจ้าป่าเนาะไม่ชอบให้ใครมาควบคุมไม่ชอบให้ใครมาครอบงำเขาอยากจะกลับมาแล้วนะถ้าเขาหายไปเขาจะกลับมาแล้วค่ะเพราะเขาเองก็ตัดคุณไม่ได้แต่ว่าอย่าพยายามเรียกร้องเขารู้สึกว่าเขาให้ทางออกกับคุณไม่ได้เขาหาทางออกกับเขาเองก็ไม่ได้อย่าเพิ่งเรียกร้องอย่าต้องการอะไรเขามีให้เท่าที่เขาอยากให้เขามีไม่ใช่ว่าเท่าที่เขาอยากให้มีให้เท่าที่เขาให้ได้ให้ความรู้สึกกับคุณหรือให้สิ่งที่ดีกับคุณเขาให้ได้ในระดับนี้เพราะต่างเขาเองก็มีพันธะผูกพันของเขาอยู่นะเขาก็อยากจะหยิบยื่นมาแล้วแหละแต่ว่าถ้าจะบอกว่า มาให้เต็มที่นะจริงๆพลอยว่าคุณน่ะไม่ได้ต้องการอะไรจากเขามากหรอกคุณต้องการแค่ในสิ่งเดิมๆที่เขาเคยให้คุณน่ะ เคยโทรหาเคย take care ใส่ใจใส่ความรู้สึกนะคะช่วงนั้นมันอาจจะยังไม่เกิดปัญหาอะไรก็ได้คุณอยากได้แบบนั้นแต่เขากลับทำให้ได้ไม่ได้มากเท่านี้แล้วอะไรเงี้ยคุณก็เลยรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจแต่เขาก็บอกว่าเขายังอยากที่จะมีคุณนะมือที่ยื่นมาเนี่ยเขายังอยากที่จะมีคุณอยู่ในอุ้งมือของเขาอยู่ในความสัมพันธ์ของเขาแปดดาบบอกว่าเพราะว่าเขามีภาระนะเขาถึงทำให้คุณได้เท่านี้นะคะ โอเคมาดูกันแล้วคุณล่ะคุณรู้สึกนึกคิดยังไงกับเขาหรือรู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้นะคะ ขอเก็บไพ่ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ขอดูค่ะขอดูความรู้สึกนึกคิดของคุณนะชาวราศีธนูนะที่มีต่อเขาคนนั้นหรือที่มีต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นสำหรับพวกคุณเนาะขอดูหน่อยค่ะ เด็กถือถ้วยเห็นไหมนี่คือความคิดของคุณตั้งแต่ใบแรกที่พลอยเปิดขึ้นมาเด็กถือถ้วยอาจจะอายุต่างกันได้นะคะคุณเฝ้ามองเขาและอยากได้ความที่ให้เขากลับมาทำดีกับคุณมากกว่านี้ให้ความชัดเจนให้ความใส่ใจไพ่ Justice คือกฎหมายคดีความหรือเรื่องของความชัดเจนความยุติธรรมเขาอยากได้ความยุติธรรมคุณอยากได้ความยุติธรรมจากเขามากกว่านี้การใส่ใจ take care ดูแลเมื่อก่อนเคยเป็นยังไงคุณแค่ขออย่างนั้นวันนี้คุณเฝ้ารอค่ะเฝ้ารอเพื่อจะให้เขากลับมาพูดหรือมาใส่ใจคุณนะขอความชัดเจนหน่อยขอความยุติธรรมให้คุณหน่อยเท่านั้นเองคุณไม่ได้ต้องการอะไรจากเขามากมายคุณรู้อยู่แล้วว่าการที่คุณเข้ามาอยู่เบื้องหลังตรงนี้คุณก็ทุกข์มากแล้วนะแล้วคุณก็อยากแค่ ไม่ได้ต้องการอะไรจากเขาแค่ความใส่ใจการดูแล take care ความรู้สึกเท่านั้นเองให้ความยุติธรรมกับคุณบ้างคุณก็โอเคแล้วล่ะนะคะมาดูนะคะมาดูอีกนิดนึงนะคะไพ่อยากบอกอะไรนะเรื่องของความสัมพันธ์นะขอย้ำเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วง มกรานี้ความสัมพันธ์ของพวกคุณนะจะเป็นยังไงบ้างนะคะมาดูกันนะความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นยังไงอีกขอดูหน่อยนะคะ Justice มาอีกแล้วคุณอยากได้ความยุติธรรมคุณอยากเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองแต่ว่าจาก5ถ้วยกัน5ดาบค่ะขออภัยจาก5ดาบที่เขาเดินหันหลังไปจากคุณเนี่ยหรือการเงียบของเขาเนี่ยนะคุณไม่สามารถเดาใจเขาได้ว่าตอนนี้เขาคิดอะไรความสัมพันธ์นี้นะเขาเองก็ยังคงต้องตัดสินใจเขาเองก็จับอะไรไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามีคำว่าครอบครัว ค้ำคอเขาอยู่มีแม่ของลูก มีภรรยามีครอบครัวฉะนั้นคุณเองก็รู้อยู่แล้วเนาะไพ่บอกว่าคุณแค่อยากได้ความยุติธรรมจากเขาบ้างอยากได้ความชัดเจนความใส่ใจจากเขาบ้างแต่การที่เขาดูห่างเหินออกไปแล้วก็คุณเองก็เคว้งอ่ะไม่สามารถคว้าอะไรได้ในช่วงมกรานี้นะจะมีคำว่าครอบครัวเพราะว่า ภรรยาเขาหรือคู่ของเขาหรือสามีของเขาคนในครอบครัวเขาอะกำลังเพ่งมองเขาอยู่ด้วยเหมือนกันนะถ้าคุณเป็นมือที่สามไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายให้ดูเอานะมันไม่ใช่ดวงผู้หญิงเสมอไปท่านชายเข้ามาดูก็ให้รู้ว่าโอเคนะคุณอยู่ในช่วงของความนอยนะในช่วงเดือนมกราจะมีกลับมาแหละพลอยว่ามีการกลับมาพูดมาคุยกันแหละคุณยังคงเป็นคำว่าครอบครัวของเขาเหมือนกันแต่ว่าการกลับมาเนี่ยมัน มันก็ไม่ได้ดีขึ้นมันก็ไม่ได้แบบทำให้คุณน่ะรู้สึกว่า คนเดิมของคุณกลับมามันจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นคุณแค่มีความที่ต้องการนะช่วงนี้บางคู่บางคนให้ระวังนะทางครอบครัวเขาอาจจะมีการฟ้องได้นะระวังการฟ้องนะคะระวังการฟ้องการคดีความการ นะฟ้องชู้ฟ้องการจับกิ๊กได้อะไรเงี้ยก็ให้ระวังนะเพราะว่าเหมือนมีการเพ่งเล็งอยู่ในความสัมพันธ์นี้ด้วยค่ะนะคะโอเคค่ะมาดูกัน ทีนี้มาดูไพ่สรุปไพ่แนะนำนะคะไพ่สรุปไพ่แนะนำโอเคมาก่อนเดี๋ยวอีกข้อหนึ่งแล้วกันนะคะเขานะถ้าคุณได้ยินความรู้สึกของเขาถ้าเราได้ยินความรู้สึกนึกคิดของเขาที่มีต่อคุณเลยนะที่มีต่อคุณเลยจริงๆความรู้สึกนึกคิดของเขาที่มีต่อคุณ เขา ถ้าพูดออกมาได้โดยที่ไม่ต้องแคร์หรือยังไงก็ได้นะให้เราได้ยินนะว่าเขารู้สึกยังไงจริงๆอยากพูดอะไรกับคุณขอดูหน่อยค่ะคิดถึงหน้าเขาเนาะถ้าเสียงพลอยไปรบกวนคุณหยุดกดไว้แป๊บหนึ่งนะคะอธิษฐานและนึกถึงหน้าเขาเลยนะคะ เขาเองก็รู้สึกเสียใจนะที่ทำให้คุณต้องมาอยู่ในภาวะแบบนี้เขาเอง มีอิสระได้แค่เขาเรียกว่าอะไรแค่ระดับเดียวนะเห็นไหมม้าของเล่นเนี่ยที่ติดอยู่ที่ทรายมีน็อตกลึงไว้ด้วยทั้งที่มันเป็นทรายนะแต่มันก็ติดไว้อะฉะนั้นตัวเขาเองก็ก้าวออกจากจุดนี้ไม่ได้เขาจะพังม้าแล้วยกไปก็ได้นะพังเพราะมันเป็นดินทรายอ่ะเขายกไปก็ได้แต่ว่าด้วยเป็นภาระหน้าที่ของเขาเขาก็เลยก้าวไม่ได้แต่จริงๆอ่ะเขาเองก็อยากมีอิสระในระดับหนึ่งของเขาเหมือนกันนะ คนอาจจะมองว่าเขามีอิสระแต่จริงๆแล้วอ่ะเขาถูกมัดไว้เหมือนกันอยู่ถูกยึดติดไว้เหมือนกันนะ นะเขาบอกว่าเขาเองเขาอาจจะอยากรู้สึกผิดกับคุณนะที่เอาคุณมาขังไว้ด้วยความรู้สึกของเขาเองนะ ถ้าตอนนี้เขากับคุณห่างหายกัน คุณกับเขาห่างหายกันนะเขาเองก็อยากง้อขอโอกาสจากคุณนะรู้ว่าคุณเสียใจรู้ว่าการกระทำของเขาทำให้คุณเสียใจนะ คุณเองอาจจะกำลังคิดที่จะก้าวหนีเขาไปก็ได้นะรองเท้าที่ใส่สีม่วงอยู่เนี่ยนะคุณเองอาจจะกำลังลังเลกำลังตัดสินใจนะ แต่ด้วยความที่พลอยมองแหละว่าเขาก็รู้ว่าคุณรักเขาอะนะคุณรักเขาเขาเองก็แบบ อยากจะขอโอกาสแหละทำผิดต่อคุณเห็นไหมอันนี้มีนกสีขาวกับชุดสีแดงอันนี้ก็มีคนชุดขาวชุดแดงฉะนั้นมันความเชื่อมโยงมันมีเขารู้สึกผิดแหละที่ทำให้คุณเป็นอย่างนี้แต่ก็ตัดใจตัดคุณออกไปจากเรื่องราวนี้ไม่ได้จริงๆนะ ความรู้สึกของเขานะคะ มีไพ่ที่เชื่อมโยงกันเนาะเห็นไหมฮะอันนี้นกสีขาวม้าสีแดงนกสีขาวชุดสีแดงชุดขาวชุดแดงเชื่อมโยงกันเขารู้สึกผิดกับคุณจริงๆค่ะอยากให้อิสระกับคุณแต่ก็รู้สึกได้ว่า ยากจังเลยนะยากจังเลยที่จะปล่อยคุณไปนะคะนี่แหละความรู้สึกของเขาที่มีหรืออยากบอกคุณก็ได้แต่อาจจะไม่บอกก็ได้ถ้าบอกปุ๊บคุณก็จะถามว่าทำได้ก็ทำสิไม่ได้ต้องการอะไรมากแค่ให้คุณมาใส่ใจอะไรประมาณนี้นะมาดูไพ่สรุปไพ่แนะนำเดี๋ยวค่ะ นะไพ่สรุปไพ่แนะนำอยากบอกอะไรคะ ไพ่สรุปไพ่แนะนำอยากบอกอะไรกับชาวราศี ธนูอีกคะขอดูหน่อย5เหรียญ The Moon เขามีอิสระของเขาในระดับหนึ่งค่ะเขามีการสร้างตัว กำแพงขึ้นมาแล้วเนาะ คุณเองก็รู้สึกได้ว่านับจากนี้คุณจะรู้สึกได้ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณมันจะเย็นชามากขึ้นมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้คุณอย่าเครียดมากเกินไปนะไพ่มาเตือนคุณว่านะคำพูดหรือการกระทำหรือเรื่องบางเรื่องมันไม่ได้เกิดขึ้นความรักมันเป็นเรื่องธรรมชาติให้รู้ไว้เลยว่าไม่มีใครอยู่ด้วยกันแล้วรักกันมากขึ้นทุกวันทุกวันมันจะมีแต่รักกันน้อยลงหรือด้วยความชินชามันจะอาจจะผ่อนความรักลงเรื่อยๆนะฉะนั้นคุณอย่าไปคาดหวังว่าความรักมันจะสมบูรณ์แบบเสมอแล้วก็อย่าไปเครียดกับมันทุกคู่ทุกคนไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องใครก็ช่างนะรักกันอยู่ด้วยกันนานเข้านานเข้ามันไม่ได้รักกันมากขึ้นแต่มันจะเป็นความที่ เขาเรียกว่าอะไรอะความผูกพันหรือมันเป็นคำว่าครอบครัวความรักมันน้อยลงแต่ความต้องดูว่าความอบอุ่นมันมากขึ้นแต่ของคุณนะมันจะเย็นชาลงเรื่อยๆให้คุณทำใจไว้นะทำใจไว้แล้วไพ่ของคุณนะมันคือ The Moon ค่ะความสัมพันธ์ของคุณมันคือ The Moon การซ่อนเร้นการปิดบังนะการไพ่กลางคืนน่ะ The Moon คือพระจันทร์น่ะเนาะมันคือกลางคืนแล้วมันมีสิทธิ์ที่จะถูกติฉินนินทามันถูกคอรหาได้ฉะนั้นมันจะยิ่งน้อยลงเขาจะยิ่งพยายามหาอิสระให้ตัวเขามากขึ้นเขาจะไม่ได้ทำให้คุณ รู้สึกอบอุ่นมากขึ้นแต่เขาจะทำมันน้อยลงฉะนั้นตัวคุณเองนะตัวคุณเองนั่นแหละต้องไม่ไปกังวลไม่ไปคาดหวังไม่ไปให้ความรู้สึกของตัวเองอะที่มาบังคับจิตใจตัวเองด้วยการที่กังวลไปหมดเลยคิดมากบางเรื่องบางเรื่องเรื่องบางเรื่องไม่ได้เกิดขึ้นจริงเรื่องบางเรื่องยังไม่เกิดขึ้นแต่คุณคิดไปก่อนแล้วกังวลไปก่อนแล้วนั่นคือความทุกข์ของคุณนะ มาดูค่ะ ไพ่ เซียมซีอี้จริงอยากบอกอะไรไหมคะอยากบอกอะไรเป็นปรัชญาของจีนนะพลอยก็ บางทีมันก็แปลยากนิดนึงเนาะก็จะแปลให้ฟังนะในระดับหนึ่งแล้วกันเนาะมาดูกัน ใบที่15นะคะ ใบที่ 15 มีเสน่ห์เหมือนสาวงามควรระวังภัยที่คาดไม่ถึงนะคะมีเสน่ห์เหมือนสาวงามเนาะใช่นะ The High Priestess ไพ่พลังงานหลักพลังงานตัวตนของคุณไพ่จะบอกว่าบางครั้งดูไพ่ตัวเนี้ยขึ้นมาบางคนได้ดูไพ่ใบเนี้ยมันเป็นดวงที่ คุณส่วนมากคุณลองสังเกตดูชีวิตคุณนะถ้าคุณได้ไพ่ใบเนี้ยมันคือช่วงของคนที่เขาเรียกว่าอะไรคุณมีเสน่ห์นะแต่มันเสน่ห์กับคนที่เขามีครอบครัวเขามีเจ้าของนะมันเป็นดวงด้วยนะไพ่ใบนี้ที่ขึ้นมามันเป็นเหมือนพลังงานที่มันดึงดูดแต่คนที่เขามีเจ้าของแล้วฉะนั้นการมีเสน่ห์ของคุณมันมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามที่เขามีเจ้าของแล้วอ่ะฉะนั้นก็ให้ระวังนะคะให้ระวังแล้วกันเนาะช่วงนี้อาจจะเป็นดวงเลยนะว่า ถึงคุณจะเป็นในลักษณะมือที่3ของใครอยู่แล้วก็จะมีคนอื่นพยายามเข้ามาอีกนะฉะนั้นก็ให้ระวังนะคะชาวราศีธนูขอบคุณสำหรับการติดตามใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาเนาะแล้วก็ใครนะคะใครที่ อยากเรียนอ่านไพ่แอดไลน์มาได้เลยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะสวัสดีค่ะ